สวัสดีครับ เรา ก็มาอยู่กันที่สะพาน หาดผานะครับ เป็นสะพานปลา ที่เดิมเลย วันนี้อากาศออกจากครึ้มๆครับ ฝนลงเม็ดแล้ว อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย แดดไม่มีครับ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า เดี๋ยวลองมาขุดหากันดีกว่า ครับอากาศ ครึ้มๆมากเลย เดี๋ยวเราลองขุดกันดีกว่า <laughs>
อุ้ย
โอ้โห
โอ้ย โอ้ย ปลากินเบ็ด ใหญ่ดิเนี่ย ปลาสลิดหินสลิดหิน
ตัวเบ้อเร่อเลย
เลอะเลยนี่ยังใหญ่ไม่จริงเนี่ย
<laughs>
ใหญ่จริงใหญ่กว่านี้
วันนี้ผมก็จะมาใช้คัน จะมาเทสคันตัวที่ได้มาใหม่นะครับ นี่ครับเบส ตัวนี้จะมีคันเป็นเบสสองปลายนะครับ จะมี ศูนย์จุดหก ถึง แปด กรัม กับ ศูนย์จุดแปด ถึง สิบ กรัม ตัวนี้ผมใช้ปลาย ศูนย์จุดแปด ถึง สิบ กรัมครับ ผมจะตีตะกั่ว สิบ กรัมซะส่วนใหญ่ แต่วันนี้ผมจะเอาตะกั่วจะเคาะตะกั่ว ห้า กรัมนะครับ ตัวนี้เป็นตะกั่ว ห้า กรัม ตัวนี้ผม drop ประมาณฟุตหนึ่งนะครับ นี่ครับ drop ฟุตหนึ่ง นี่เราก็ใช้ บี หนึ่ง ครับวันนี้ เรา drop ฟุตหนึ่ง แถวนี้น้ำจะไม่แรงครับ มันจะใกล้ฝั่งหน่อย น้ำไม่แรงเท่าไหร่ เราใช้ตะกั่ว ห้า กรัมก็พอครับ แถวนี้จะเป็นพวกจำพวกปลาข้างปาน ลูกกระมงนะครับ จะเยอะ ข้างปลานี้จะเยอะเป็นฝูงเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองแคะดีกว่า นี่ครับ นี่ครับ ลูกข้างปานเยอะมากครับ นี่ครับ ลูกข้างปาน นี่เราจะเน้นปล่อยนะครับ จะถ่ายรูปไว้แล้วก็ปล่อย นี่ครับ เราจะถ่ายรูปไว้แล้วเราก็ปล่อยแล้ว นี่ครับ drop แค่ฟุตเดียวนะครับ วันนี้ วันนี้จะเล่นปลาน้ำตื้น ตะกั่วห้ากรัม drop ฟุตเดียว ใช้หนอน บี หนึ่ง ฟุตเดียวครับ ถ้าเป็นอีกปลายหนึ่งที่เป็นปลายสีขาวครับจะเล่นมันกว่านี่ครับปลามันจะ ปลายมันจะไวกว่าเราใช้ตะกั่วเล็ก นี่ครับตัวนี้ ใส่ใหญ่ นี่ครับตัวนี้ไซส์โตหน่อยตัวนี้ ครับพอได้ทอด นี่ครับ หนอน บี หนึ่ง ครับ ตัวนี้ข้างปลา ไซส์ทอดครับ นี่นะครับเราก็เดินไล่เคาะตามเสาไปเรื่อยตรงไหนมีเสามีคานเราก็เคาะไปเรื่อยครับ สะพานนี้จะมีเสาเยอะหน่อยคานเยอะครับ เดินเลาะได้เลย เราไม่รู้หรอกครับว่าปลาจะแอบอยู่ตรงเสาไหนสะพานไอ้ ใต้คานไหน เราก็เคาะไปเรื่อยครับนี่ครับโดนเลยครับ หย่อนโดนเลย เราไม่รู้ครับว่าเขาอยู่ตรงไหนเราก็เคาะเคาะเคาะตามไปเรื่อย ไล่เคาะตามเสาตรงไหนมีเสาก็หย่อนไปเลยครับเคาะสักประมาณสักห้าหกไม้ครับ ถ้ามีตัวเดี๋ยวมันออกมาเอาเลย หย่อนเลยครับ ถ้ามั่นใจ หรือว่าคิดว่าน่ามีตัวหย่อนลงไปเลย นี่ครับ นี่ครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับตัวนี้เป็นลูกกระมงนะครับ นี่เป็นลูกกระมง นี่ครับนี่ตัวนี้เป็นลูกกระมงนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นลูกกระมงนะครับ ตัวนี้ บี หนึ่ง ใช้หนอน บี หนึ่ง นี่ครับลูกกระมงตัวสวยเลย ถ้าเล่นปลาพวกกระมงพวกข้างปลานี่ครับเซตเบรกให้แข็งนิดนึงนะครับ เพราะมันเดี๋ยวมันจะเข้าเสาเพราะปลาพวกนี้ปากจะแข็งกว่าพวกพวกข้างเหลือง ถ้าเล่นข้างเหลืองเบรกเปิดเบรกอ่อนๆนะครับปากมันจะฉีกครับปากมันบางมาก แต่พวกกระมงพวกข้างปลาเนี่ยเซตเบรกแข็งหน่อยได้ครับ ดึงออกจากเสาได้ เบรกอ่อนเดี๋ยวเข้าไปพันครับเสาเพียงเยอะมากเลย ถ้านั้นนะจะมาเล่นนะครับผมแนะนำที่นี่เลยเอ ใช้คันเวทอ่อนๆเล่นได้เลยครับตะกั่วสัก ไม่เกินห้ากรัมอะครับ หรือไม่ก็เล่นพวกหัวจิกหัวจิกเล็กๆครับ สนุกครับที่นี่คันเวทอ่อนเลย น้ำจะไม่ลึกมาก แล้วก็น้ำจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เดินหัวจิกเบาๆ ตะกั่วเบาๆครับ เคาะมันครับ ไม่หนักเราด้วย ข้อดีของตะกั่วเบานะครับ เราเราเคาะจะไม่เมื่อยเราอะครับ ตะกั่วมันเบา และถ้าเป็นน้ำตื้นๆที่ไม่ค่อยไหลแรงเนี่ย ตะกั่วมันจะ ผิวกว่าตะกั่วใหญ่นะครับ ตะกั่วใหญ่มันจะออกแข็งทื่อๆไปหน่อย เพราะน้ำที่นี่ไม่ลึกแล้วก็ไม่ค่อยแรง เราใช้ตะกั่วเล็กๆ ตามสถานที่เลยครับ ตามสถานการณ์หน้างานเลย เลือกตามใช้ที่ว่า หน้างานเราเป็นยังไงเราก็ใช้เปลี่ยนปรับเปลี่ยนตามเลยครับ มันไม่มีตายตัวครับ ไปตรงนี้น้ำลึก เราต้องใช้สิบกรัม ไปอีกที่หนึ่งน้ำแรงเราต้องใช้สิบห้ากรัม ไปบางที่น้ำตื้น น้ำไม่แรงเราก็ใช้ห้ากรัมครับ ปรับเปลี่ยนนะครับ ตามสถานการณ์หน้างานที่เราไปเลย บางทีปลามันจะกินจังหวะเราเขย่าขึ้นนะครับ แต่บางทีมันก็กินจังหวะเหยื่อโรยลงไป เวลาเราปล่อยโรยลงไปอย่าให้สายหย่อนมากครับ เราจะไม่รู้สึกถึง การกัดของปลา ก็ค่อยปล่อยลงไปครับ อย่าทิ้งอย่างนี้นะครับ ทิ้งเราไม่รู้สึกแล้วว่าปลากัดไม่กัด ค่อยๆปล่อยลงไป นี่ครับ เวลาเราปล่อยสายหย่อนลงไปเนี่ย ปลามันจะฉวยตอนจังหวะเหยื่อโรยตกนะครับ อย่าอย่าปล่อยให้สายหย่อนมากนะครับ ให้สายตึงๆไว้หน่อยนึง ค่อยๆปล่อยลงไป ให้เรามีความรู้สึกของปลากัดนะครับ เราอย่าเขย่าแล้วเราทิ้งอย่างนี้นะครับ ทิ้งอย่างนี้เราไม่รู้สึกครับ ค่อยๆปล่อยลงไปครับ เราจะรู้สึกถึงการกัดของปลา ปลากัดจังหวะโรยกัดปุ๊บเราต้องวัดนะครับ ถ้าเราปล่อยอย่างเงี้ยเราไม่รู้สึกเลย ปลากัดเมื่อไหร่เราไม่รู้ ในหลายครั้งที่ปลาจะกัดจังหวะโรยนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดเราค่อยๆปล่อยลงไปเราจะรู้ถึงน้ำหนักของการกัดปลาเลย นี่ครับ เราจะรู้เลย เมื่อกี้ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ กระชากแรงมากเลย นี่ครับ นี่ครับ เราเขย่าไม่ต้องเขย่าแรงครับ เขย่าเบาๆ เขย่าให้มันแตะพื้นมาเลย เพราะตะกั่วเราแค่ฟุตเดียว นี่ครับ นี่ครับข้างเหลือง ขอชอบอะไร ครับ วี หนึ่งข้างเหลือง เหมือนเดิม
โกลเด้น
โกลเด้น
โอ้รุ่นเดียวกันนี่เลย
สวยเลยครับ
สวยเลยล่างนะ
อืม ยอดเลย
รุ่นเดียวกันเลย
ครับ
โกลเด้นโกลเด้น
โกลเด้น